สวัสดีครับ เช้านี้นะครับขอพระพรของพระเจ้า ได้เทลงมาเหนือท่ามกลางชีวิตของทุกๆท่าน ในวันนี้ขอให้การงานของทุกท่าน ประสบความสำเร็จ และขอให้ทุกถ้อยคำที่ท่านได้ยินได้ฟังจะเป็นถ้อยคำที่ นำความชุ่มชื้นนำสันติสุขมาถึงในชีวิตของท่านทั้งหลาย และไม่ว่าท่านจะประสานสิ่งใดในวันนี้ก็ขอให้สิ่งนั้น สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ในนามของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสในเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายจะมีโอกาสได้พิจารณาและได้มีโอกาสได้เรียนรู้ผ่านทางพระคำของพระเจ้าซึ่งในวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าได้ชี้ให้เห็นว่า แบบอย่างหรือเรื่องราวนะครับคนจำนวนมากมายนะครับที่ต้องการเห็นคนใครสักคนหนึ่งเป็นแบบอย่าง อยากเห็นแบบอย่างเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ มีคนอยากเห็นแบบอย่างเนี่ยนะครับมากมาย แต่ มีเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่อยากจะเป็นแบบอย่าง ดังนั้นนะครับ ไม่ทราบว่าท่านและผม เรา อยู่ในกลุ่มไหนกันแน่นะครับกลุ่มที่อยากจะเป็นแบบหรือกลุ่มที่อยากเห็นแบบ แต่สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายเราพบว่าแบบมันก็มีหลายแบบถูกไหมครับในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวถึงแบบที่สำคัญที่เราควรจะเห็นและเราควรจะเรียนรู้จากแบบนั้นเป็นแบบของพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่45ซึ่งบริบทหรือเบื้องหน้าของพระคัมภีร์ตัวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการที่ อัครสาวกของพระองค์สองคนมาหาพระเยซูคริสต์และบอกพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูเมื่อพระองค์อยู่บนสวรรค์เนี่ยผมเนี่ยขออยู่ทางซ้ายอีกคนหนึ่งขอเป็นคนที่นั่งอยู่ทางขวาเป็นผู้มีอำนาจอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับขอเป็นคนพิเศษขอเป็นคนที่จะมีอำนาจเหนือคนอื่น แต่พระเยซูคริสต์คำตรัสของพระเยซูคริสต์ตรัสสอนพวกเขาว่าชีวิตของคนที่จะเป็นผู้รับใช้หรือเป็นคนนำที่เป็นผู้นำเป็นผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจในเรื่องของการใช้อำนาจนั้นแต่คือผู้รับใช้และบริการคนอื่นนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้สอนว่านั่นเป็นจุดที่เราทุกคนต่างจะเรียนรู้ไปด้วยกันตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ทรงถ่อมพระทัยของพระองค์ลงมาเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์ได้เรียนรู้แก่กันและกันว่าหากเราต่างคนต่างเป็นแบบที่ดีของกันและกันแล้วเรียนแบบนั้นและทำตามแบบนั้น นั่นคือการอยู่ในท่ามกลางสังคมก็ดีขึ้นบรรยากาศของส่วนที่เราอยู่รอบล้อมก็ดีขึ้นแต่ก่อนอื่นอยากจะพาทุกท่าน ได้มีโอกาส โอเค ไปไหนละ ช่วยกลับเป็นภาพที่สองโอเคครับ นะครับอยากพาทุกท่านได้ดูนะครับนี่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ขอทุกท่านช่วยดูหน่อยครับว่าในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มีวงกลมกี่วง กรอบสี่เหลี่ยมนี้ครับสี่เหลี่ยมเนี่ยมีกี่วง ใครเจอหรือยังครับ เจอแล้ว ครับ ท่านที่อยู่ข้างหลังมองเห็นไหมครับ เห็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับมีกี่วงครับ บางท่านเห็นเป็น16เลยนะฮะ บางท่านเห็นเป็น16บางท่านยังมันอยู่ตรงไหนว่าสี่เหลี่ยม ไม่เห็นมีวงกลม ครับ ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมครับใครที่เห็นแล้วขอชูมือหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับโอ้ยังเหลืออีกเยอะนะครับที่ไม่เห็นนะครับ บางคนเห็นภาพนี้นะครับ16วงกลมที่อยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูใหม่แล้วกันนะครับ หลายคนนะครับพอ วิธีพูดของผมก็คือสี่เหลี่ยมนี้ถูกไหมครับหลายคนก็ต้องมีกรอบแล้วว่าสี่เหลี่ยม แล้วพยายามมองหาสี่เหลี่ยมแต่คำถามคือวงกลมคือกี่วง นะครับเอามันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นวงกลมได้อย่างไรถูกไหมครับบางคนก็จะคิดอย่างนั้น นั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ย กำลังจะบอกว่าในวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรนำทางของเรา มีคำพูดมีแนวคิดมีความเชื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่นำทางชีวิตของเราไปในขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตในขณะที่เราทำงานหรือในขณะที่เราทำหน้าที่ในบทบาทที่เราได้รับอยู่มันก็มีบางอย่างที่คอยชี้นำเราทั้งหลายคอยที่จะกำกับคอยที่จะเป็นจุดเป้าหมายที่ทำให้เราได้ก้าวเดินต่อไป แต่ละคนก็มีวิธีคิดหรือวิธีที่จะนำนั้นแตกต่างกันออกไปเสร็จสิ่งที่พระเยซูคริสต์ เป็นแบบอย่างให้กับเราพระองค์ชัดเจนว่าเมื่อพระองค์เสด็จลงมาบนฟ้าสวรรค์และมายังโลกมนุษย์นี้สิ่งที่พระองค์ทำคือมาวางแบบมาวางเส้นทางที่จะพามนุษย์กลับไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์นะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้ผมอยากจะแบ่งปันอย่างนี้ครับว่าอย่างแรกก็คือว่า พระเยซูคริสต์ได้วางแบบหรือเครื่องชี้นำให้กับเราทั้งหลายก็คือการบริการหรือการรับใช้แบบไม่มีเงื่อนไข แบบไม่มีเงื่อนไขช่วยทำให้สังคมดีขึ้น แบบไม่มีเงื่อนไขหรือเราพูดได้ก็คือว่าไร้ซึ่งเงื่อนไขไร้ซึ่งข้อแม้ใดๆไร้ซึ่งความ ผูกมัดใดๆแต่มันเป็นความเต็มใจที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข เต็มไปด้วยสิ่งอาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยหรือ เหตุผลต่างๆแต่เต็มใจนะครับไร้ไม่มีเงื่อนไขมีความหมายว่าเต็มใจที่จะยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหากต่างคนต่างยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าสังคมก็ดีขึ้นเพราะเป้าหมายที่ชี้นำคือการบริการรับใช้พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าเพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติมีความหมายว่าพระเยซูคริสต์พระองค์เสด็จมาในโลกนี้พระองค์ไม่ได้ต้องการมาเพื่อให้คนยกย่องพระองค์อย่างเดียวและคอยปรนนิบัติพระองค์อย่างเดียวแต่พระองค์ทรงมีสิ่งหนึ่งที่ชี้นำและคอยทำให้พระองค์ได้วางแบบนี้คือการใช้ชีวิตของพระองค์รับใช้มนุษย์อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ เพราะว่า หากอ่านพระคัมภีร์เราจะพบว่าสิ่งนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์วางแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะพระองค์วางสิ่งนั้นคือความรักที่มีต่อ สิ่งที่พระองค์ได้กระทำ รักในสิ่งที่พระองค์กระทำคือรักมนุษย์รักผู้ที่พระองค์จะทรงปรนนิบัติและรับใช้ชีวิตของเขาพระองค์เลือกที่จะไม่เป็นผู้นำที่คอยให้ใครก็ตามมา ปรนนิบัติมาคอยจุนเจือมาคอยทำสิ่งนั้นแต่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของผู้คนในโลกนี้ใหม่ว่าพระองค์ทุกคนต้องการให้สังคมและบรรยากาศในสังคมของเราดีขึ้นแต่มันจะดีได้อย่างไรถ้าแต่ละคนยังยึดมั่นถือมั่นในจุดที่ตัวเองยังเต็มไปด้วยเงื่อนไขต่างๆถ้าจะเป็นแบบนี้ฉันต้องเป็นแบบนี้คุณต้องเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้วางไว้ว่าหากทุกคนต่างอาสาทุกคนต่างมีจิตใจจริงจังต่อการบริการแม้แต่บุตรมนุษย์ยังต้องมาเพื่อรับใช้คนอื่น ด้วยเหตุนี้การรับใช้ที่แท้จริง นั่นก็คือผลที่สุดก็คือสังคมอบอุ่นขึ้นสังคมวางใจขึ้นสังคมมีเมตตาต่อกันขึ้นและคนรอบข้างก็ดีต่อกันมากขึ้นนะครับ ท่านทั้งหลายครับ เลือกรุ่นไหนดีครับ ใครเพิ่งซื้อใหม่มามีไหมครับ นะครับ มันมีหลายรูปหลายแบบหลายยี่ห้อที่ให้ท่านทั้งหลายเลือกถูกไหมครับ นี่คือ มือถือ ที่หลายรุ่นที่มันออกมาเราทุกคนต่างจะเลือกรุ่นตามที่เรา อยากจะใช้ประโยชน์จริงไหมครับ เราไม่ได้จิ้มเอารุ่นไหนก็ได้เวลาออกเงินไปซื้อเอารุ่นไหนก็ได้ไม่ใช่แบบนี้แต่เลือกรุ่นที่เราต้องการรุ่นที่เราสามารถเอามาใช้ตอบโจทย์ วิถีชีวิตของเราตอบโจทย์ในสิ่งที่เราจะนำไปใช้ได้ เช่นเดียวกันครับ ผมเชื่อแน่ว่าบางครั้งในวิถีชีวิตของเราทั้งหลาย เราวางเงื่อนไขอะไรบ้างในการเลือก โน้ตบุ๊กหรือมือถือสิ่งต่างๆที่เราจะเอามาใช้ วิถีชีวิตของเรา หากมันวางไว้เยอะราคามันก็ แพงถูกไหมครับ รุ่นที่ ใช้โทรเข้ากับโทรออก โทรเข้ากับรับ ราคาก็ถูกหน่อยถูกไหมฮะ เช่นเดียวกันครับ การรับใช้การทำงานร่วมกันสิ่งที่สำคัญผมว่ามันคืออย่างนี้ต่อมาครับ มันคือการยอมสละบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นจะช่วยทำให้มีความหมายในชีวิตมันมากขึ้น เช้านี้ผมได้มีโอกาสได้อ่าน เรื่องราวหนึ่งของ ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศปรากฏว่ามีเด็กเล็กๆนะครับคลานออกไปแล้วตกลงในท่อประมาณกว้างประมาณนี้ครับท่อกว้างและเด็กก็ลงไปเขาขุดแต่มันลึกจะทำยังไงที่จะทำให้เด็กคนนั้นรอดชีวิตออกมาได้ปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งอาสานะครับเด็กคนหนึ่งอาสาก็คือให้มัดตัวของเขาและเขาก็จะ หย่อนลงไปในท่อนั้นแล้วเพื่อจะไปดึงอีกคนหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ปลอดภัย ความเสี่ยง สูงมากกับเด็กคนนี้แต่เขายอมเพื่อจะช่วยให้กับเด็กอีกคนหนึ่งได้พระเยซูคริสต์ทรงทำสิ่งนั้นพระคัมภีร์บอกว่าแต่มาเพื่อปรนนิบัติผู้อื่น แทนที่พระองค์จะ รับแต่พระองค์มาเพื่อจะปรนนิบัติการยอมสละชีวิตของพระองค์ยอมสละ ศักดิ์ศรีของพระองค์ยอมสละอำนาจของพระองค์การเสียสละเป็นการลดการปล่อยการละบางอย่างที่เรายึดถืออยู่วางมันลงนะฮะวางมันลงเพื่อจะให้สิ่งที่อยู่รอบข้างนั้นสวยงามมากขึ้นเช่นเดียวกันครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าบางครั้งเวลา นะครับกำลัง สติปัญญาหรือมือของเราที่หยิบยื่นออกไปแต่ต้องผู้คน ก็คงต้องสละ การสละเป็นส่วนที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะลดไปแต่สิ่งนี้ช่วยทำให้เป้าหมายของแต่ละคนได้ประสบความสำเร็จ จากรูปนี้ นะครับจากรูปนี้ แต่ละคนมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันถูกไหมครับ บางคนก็เพื่อลูกบางคนก็เพื่องานบางคนก็ เพื่อความสวยงามของชีวิตบางคนก็เพื่อการความก้าวหน้าแต่ละคนก็มี จุดเป้าหมายจุดความคิดความฝันที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรส่วนหนึ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าภาระงานที่แตกต่างแต่ส่วนที่ไม่แตกต่างก็คือ สิ่งที่เราต้องยอมบางอย่างเพื่อจะได้บางอย่าง นะครับไม่มีสิ่งไหนที่ไม่มีการเสียสละแต่ทุกอย่างมีการเสียสละบางอย่างเพื่อจะได้รับบางอย่างที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเช่นเดียวกันครับ ผมเชื่อว่าแต่ละท่านอยากจะให้บรรยากาศในที่ทำงาน อยากให้บรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดีขึ้นทำให้ มีบรรยากาศที่ช่วยทำให้ความสำเร็จหรือความสุขที่ได้เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์ได้พูดถึงและหนุนใจว่ามันก็ต้องยอมบางอย่างเพื่อกันและกัน พระเยซูคริสต์ได้ยอมสละชีวิตของพระองค์ ยอมสละความ เป็นพระเจ้าลงมา นั่นคือแบบอย่างที่สำคัญที่สุดเพื่อจะปรนนิบัติ และต่อมาครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่า พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลง ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาบนกางเขน ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 40 ที่นั่น วันนี้ครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครยอมเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ แต่แบบอย่างที่พระองค์วางไว้ให้กับท่านและผม คือการที่เรายอมให้สังคมเราดีขึ้น ให้ชีวิตของเราได้มีบรรยากาศที่สมดุลขึ้นนะครับ เราดูต่อไปครับ อย่างที่3ที่ผมอยากจะแบ่งปันจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำคือการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของผู้อื่น เป็นโอกาสที่สร้างความเคารพและความเท่าเทียมกันในสังคม คนบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นนะครับ และนั่นเองเป็นเหตุที่ทำให้การเปรียบเทียบเกิดขึ้น เมื่อการเปรียบเทียบเกิดขึ้น มันไม่ควรเปรียบเทียบในคุณค่าของชีวิต เพราะพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อจะให้เกิดให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีความเท่าเทียมเกิดขึ้นก็คือชีวิตของท่าน พระองค์ทรงให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนเป็นจำนวนมาก พระคัมภีร์ได้บันทึกและยืนยันอย่างชัดเจนว่าชีวิตของทุกคนเท่าเทียมกันในความเป็นศักดิ์ศรีที่พระเจ้าทรงประทานให้ นั่นคือคุณค่าที่เกิดจากการที่พระเจ้าทรงหยิบยกให้กับเราทุกๆคน พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงตายบนไม้กางเขน และหลั่งพระโลหิตลงเพื่อไถ่ความผิดความบาปให้กับมนุษย์เพื่อมีคุณค่าที่เท่าเทียมกัน แต่ในฐานะในบทบาทอาจจะแตกต่าง บทบาทหรือหน้าที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ศักดิ์ศรีแห่งการเคารพนั้นควรจะเท่าเทียม นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงวางแบบอย่างไว้ว่า หากเราทั้งหลายนะครับ หากเราทั้งหลายให้คุณค่าการเคารพซึ่งกันและกัน สิ่งนั้นก็ย่อมนำมาถึงซึ่งชีวิตและ การเคารพและคุณค่าที่เกิดขึ้นในชีวิตของกันและกัน ดังนั้นเองคนจำนวนหนึ่งนะครับ บางครั้งเขาอาจจะเหยียบย่ำคนอื่น เพื่อจะทำให้คนอื่นรู้สึกเจ็บช้ำหรือทำให้คนอื่นย่ำแย่ แต่อย่างไรก็ตามครับ วันนี้พระคำของพระเจ้าก็ได้วางแบบอย่างว่าการบริการรับใช้ที่สำคัญที่สุด มันคือการทำให้ใครสักคนหนึ่งมีคุณค่า มีโอกาสและใช้ศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่นั่นเอง พระเยซูคริสต์ได้วางแบบอย่างนี้ไว้สำหรับพวกเราทุกคน การรับใช้ที่สำคัญจึงเป็นการมองเห็นคุณค่าของคน มองเห็นศักดิ์ศรีที่เกิดขึ้น พระธรรม ในพระคัมภีร์ได้บอกอีกครับว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ก็เหมือนทำกับเราด้วยพระเยซูคริสต์ได้บอกไว้ว่า คนที่เล็กน้อยที่สุดในท่ามกลางสังคมที่เขากำลังเหยียดกำลังมองกำลังว่ากำลังทั้งหลาย พระองค์บอกว่าถ้าเราทำบริการชีวิตของเขาอย่างดีที่สุดด้วยความรักของพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าสิ่งนั้นพระองค์ก็ มองเห็นสิ่งนั้นพระองค์ก็ รับและสิ่งนั้นพระองค์ก็บอกว่าเหมือนทำกับพระเยซูคริสต์และบำเหน็จจะขาดจากผู้นั้นก็หาไม่นี่คือคำสัญญาที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำพระองค์ทรงสัญญาไว้สำหรับผู้รับใช้ของพระองค์ทุกๆคนที่อยู่ในทางของพระเจ้า ผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นส่วนที่คอย จุนเจือและคอยขับเคลื่อนในชีวิตของเราทั้งหลายต่อไป ท่านทั้งหลายครับอยากให้ท่านดูภาพนี้ ภาพนี้ กำลังบ่งบอกอะไรบ้างครับ มันเป็นสัญลักษณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ โน้ตดนตรี ต้นไม้ นะเครื่องหมายหัวใจ รอยยิ้ม นะครับดาว บ้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังบ่งบอกอะไรครับมันเป็นสัญลักษณ์และมันมีความหมายที่ซ่อนเงื่อนอยู่ข้างใน มันมีนัยยะที่อยู่ข้างในทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ครับ ท่านและผม เรายืนอยู่ในจุดนี้ร่วมกันรับใช้พระเจ้าหรือปฏิบัติในฐานะบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันก็ตามแต่ทุกคนย่อมมีสัญลักษณ์ทั้งหมดเลย แต่หนึ่งอย่างที่เหมือนกัน เราร่วมรับใช้ในพระเยซูคริสต์ ใครจะมองเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราได้ล่ะ เมื่อมองมาที่ท่านและผม เขาจะเห็นใคร วันนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตา ขอพระเจ้าทรงเมตตาและขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ตลอดในวันนี้เราทั้งหลาย เป็นผู้หนึ่งที่กำลังบ่งบอกว่าเราคือผู้ที่เลียนแบบอย่างพระเยซูคริสต์ในการปฏิบัติรับใช้ ต่อกันและกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านขอพระเจ้าทรงอวยพรให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดผลในท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคนขอให้หัวใจของทุกท่านพองโตด้วยชีวิตของการรับใช้ไม่มีเงื่อนไขใดๆและเป็นผู้ยอมสละบางอย่างและในที่สุดให้เราทั้งหลายใช้ชีวิตเพื่อสร้างโอกาสที่ดีให้กับผู้อื่น เห็นคุณค่าของเขาต่อไปเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระวจนะของพระองค์และถ้อยคำแห่งพระคำของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงยอมสละพระชนชีพของพระองค์ลงมาเพื่อยอมตายแทนข้าพระองค์ทั้งหลายและทรงสร้างคุณค่าที่ยอดเยี่ยมในท่ามกลางหัวใจของเราทั้งหลายและพระองค์ทรงสอนเราทั้งหลายว่าให้เราวางแบบอย่างนี้ต่อกันและกันเพื่อจะช่วยให้สังคมช่วยให้ คนรอบข้างเราทั้งหลายได้มีสันติสุขและมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นในท่ามกลาง ปัญหาและภาระหนักที่ได้เกิดขึ้นและประสบความสำเร็จในท่ามกลางการใช้ชีวิตขอพระพรของพระเจ้าที่จะอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายด้วยเหตุนี้เมื่อเราจะออกไปจากพระวิหารหลังนี้ไปสู่การทำงานไปสู่บทบาทในหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอพระพรของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายวันนี้พรุ่งนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูชน พ้นราคี อาเมน